สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี รถตู้ครับวันนี้ผมไม่ได้มาเดินงงในดงรถตู้นะครับแต่ผมจะพาพี่ๆมาชมรถตู้เกียร์แมนนวลปี สองพันสิบเจ็ด ที่ไมล์น้อยและน่าสนใจมากๆอีกคันหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะครับจะเป็นคันไหนไม่ได้นอกจากคันนี้นะครับตอนนี้เรามีไมล์น้อยแค่สองคันนะครับมีเหลือแค่สองคันเท่านั้นเองนะครับเมื่อวานเหมือนมีลูกค้านะครับจะจองแล้วคันหนึ่งด้วยนะครับ ผมก็เลยนำมารีวิวให้พี่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ฮอถสามสี่เก้าหกนะครับเป็น Toyota Commuter นะครับเป็นอดีตรถหมอนะครับเป็นรถของกรมอนามัยนะครับภายใต้กระทรวงสาธารณสุข Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะครับเหลือติดกล้องหน้านะครับคันนี้กล้องหน้าของเดิมมันมีปัญหาเล็กน้อยนะครับมันภาพมันสั่นๆนะครับเราก็เลยเบิกกล้องหน้ามาติดให้ใหม่นะครับตอนนี้เหลือติดกล้องหน้าก็พร้อมล้อหมุนพร้อมใช้แล้วนะครับ นี่ครับเริ่มต้นนะครับให้ดูที่ตัวไฟนะครับจะเป็นโคมไฟโฉม Minor Change นะครับจะเป็นไฟ multi นะครับปรับระดับได้นะครับปรับระดับอัตโนมัติให้แล้วนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้านะครับให้ด้วย กระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมสองแท่งแบบนี้นะครับ สภาพสวยแล้วนะครับเราปรับสภาพให้แล้วคันนี้สวยพร้อมใช้แล้ว เหมือนผมจะเคยถ่ายคันนี้นะครับมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ตอนนั้นน่ะเป็นการถ่ายแบบยังไม่ล้างนะครับตอนเนี้ยปรับสภาพเสร็จแล้วสวยใสใหม่พร้อมใช้แล้วนะครับ ใหม่แค่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับต้องบอกเลยคันนี้สวยน่าใช้มากๆนี่ครับตัวกระจกนะครับผมพูด หลายๆคลิปนะครับก็ กระจกกับตัวเขาเรียกว่าตัวแผงจิ้งหรีดนะครับดำสนิทนะครับต้องบอกเลยว่าสเปครถหมอนะครับไม่ได้จอดตากแดดตากฝนบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับวิ่งน้อยด้วยนะครับปีหนึ่งเจ็ดวิ่งแค่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ก็เป็นการวิ่งงานใกล้ๆนะครับก็เลยไม่ได้วิ่งเยอะนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับปรับสภาพเสร็จแล้วทุกคันนะครับก็จะมีตัวสคบนะครับถ้ามีสคบแบบนี้นะครับหมายความว่าปรับสภาพเสร็จแล้วพร้อมใช้พร้อมส่งถึงมือลูกค้านะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสีบรอนซ์เงิน ทะเบียนฮอถสามสี่เก้าหกนะครับ นี่ครับที่สำคัญเลยข้อมูลการประสบภัยนะครับไม่มีไม่มีก็คือไม่มีนะครับถ้าลูกค้าตรวจพบเจอนะครับว่ามีหรืออะไรแบบเนี้ยเพชรยนต์นะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเลขไมล์เนี่ยครับ ห้าหมื่น ห้าพันแปดสิบสี่ กิโลนะครับไม่ใช่แบบ ห้าหมื่นเก้าสิบเก้า อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน กับอีกแปดสิบสี่ กิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้น่าใช้มากๆแล้วก็จดทะเบียนเป็นป้ายฟ้าให้พี่ๆเรียบร้อยนะครับพี่ๆสามารถวิ่งใช้ในครอบครัวนะครับเป็นรถ วี ไอ พี นะครับที่จด ห้องโดยสารนะครับนั่งไม่เกินเก้าที่นั่งให้แล้วนะครับวิ่งงานนะครับไปเที่ยวนะครับ รับส่งผู้โดยสารระยะสั้นเนี่ยครับทำได้นะครับ แต่ว่าห้ามส่งแบบประจำนะครับ อันนั้นจะผิดกฎหมายครับ ให้ดูตัวล้อนะครับ ตัวล้ออันนี้จะเป็นล้อ ล้อโครเมียมนะครับ ไม่ใช่แบบสเปคล้อกระทะนะครับ เหมือนล็อตที่มันผ่านมา คันนี้เป็นล็อตเป็นล้อโครเมียมแล้วนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ปี สองสิบ นะครับ ผมสังเกตจากสะพานยางเนี่ยครับ ก็ยังลึกๆอยู่เลยนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับ สองปีขึ้นไป นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ สิบห้า นิ้วนะครับ สีโครเมียม ให้ดูตัวซุ้มล้อนะครับ รอยสันรอยขอบนะครับ นี่ขอบล่างนะครับ แล้วก็ขอบบน นี่เรียงตัวกันสวยเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า ช่วงนี้นะครับรถมันเริ่มปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ครับสักสองสัปดาห์พี่ๆจะได้ชม รถยังไม่ล้างรถอะไรใช่ไหมครับ <laughs> มีรอยถลอกบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยพี่ๆนะครับที่ต้องใช้คำว่าซื้อช้านะครับ <laughs> พี่ๆที่ซื้อช้าเนี่ยก็จะได้ชมรถที่ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ เพราะว่า สามสิบ คันตอนเนี้ยปรับสภาพเสร็จเนี่ยน่าจะยี่สิบประมาณ ยี่สิบ คันแล้วนะครับ ก็เลย ผมเลยได้มารีวิวรถแบบที่ล้างเสร็จนะครับ พร้อมใช้นะครับ คันที่มีสคบคือคันที่พร้อมส่งแล้วนะครับ นี่ให้ดูนะครับ รอยสันรอยขอบนะครับ กระจกนะครับ เดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ กระจกแท้โตโยต้าทุกบานเลย ครับ คันนี้นะครับก็มีม่านให้ทุกกระจกแล้วนะครับ ผมมีม่านให้ลูกค้าแล้วทุกๆกระจกเลย พามาดูด้านท้ายนะครับ ไฟนะครับนี่ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะครับ นี่ครับ ดงรถตู้จริงๆนะครับ ตอนนี้นี่ครับ ให้ดูเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นสิบคันนะครับสำหรับโรงช่างนะครับ นี่ครับ คิ้วหลังนะครับดำสนิทนะครับสามสี่เก้าหกคิ้วดำสนิทเลย กระจกมองหลังตรงนี้ก็มีให้นะครับ ไฟเลี้ยวเอ่อไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบน ครับเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะติด ครับผมต้องมุดนิดนึงนะครับ นี่ครับเอ่อแท้นะครับกระจกหลังแท้เดิมโตโยต้านะครับ นี่ครับให้ดูนะครับ รอยของตัวเม็ดอาร์คนะครับ เรียงตัวกันสวยเลยนะครับ ตั้งแต่ ล่างนะครับ ไปบน ล่างไปบนเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตัวซีลยางนะครับ กดแล้วนิ่มแบบนี้นะครับ เป็นซีลยางแท้เดิมโรงงาน ให้ดูไฟท้ายอ่าไฟท้ายเป็นของไทโคอิโตะนะครับ จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานเลยนะครับ ถ้าเป็นของยี่ห้อนี้ นะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวด้านหลัง ตัวพื้นตัวอะไรนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ คันนี้อาจ พวกเรื่องของกันชนหลังตรงเนี้ย มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่จะถอดเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าตัวโครงสร้างนะเป็นโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ รถหมอนะครับ ต้องบอกเลยว่าความปลอดภัยเขาดีเยี่ยมนะครับ มีพวกค้อนนะครับ ทุบเวลาหนีนะครับ แล้วก็ตัวถังดับเพลิงนะครับ มีให้ ท้ายนะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ประมาณนี้นะครับ เหลือพื้นที่ประมาณนี้ สเปคเกียร์แมนนวลจะเป็นเบาะแบบ fix นะครับ เบาะ วี ไอ พี หุ่นยนต์นะครับสามแถวเก้าที่นั่งแบบนี้นะครับ นี่พามาชมด้านหลังนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับทำความสะอาดให้แล้วนะครับ แอร์หลุมอะไรเนี่ยครับ สวยงามนะครับ ไม่ได้มีรอยเลอะแล้วนะครับ ด้านบน มีม่านให้นะครับ ทุกๆกระจกเลย พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับ วันนี้มาเอาใจนะครับ พี่ๆที่สนใจเกียร์แมนนวลนะครับ ไมล์น้อยๆ ไมล์แค่ ห้าหมื่น แบบนี้ครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ไมล์แค่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ รถไม่ช้ำนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ ของกรมอนามัยนะครับ ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาพี่ๆไปชมด้านหน้าดีกว่า พามาชมด้านในห้องผู้โดยสารฝั่งด้านหน้ากันบ้างนะครับ นี่ครับ พวกอุปกรณ์นะครับ แม่แรงอะไรเรามีให้ครบแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับ เป็นเก๊ะเป็นอะไรมีให้แล้วนะครับ ที่วางกระดาษชู่นะครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้แล้ว ม่านมีให้ครบทุกบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี่ก็มีที่วางแขนทุก เอ่อ ทุกเก้าอี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีเว้นทางเดินให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นเบาะสามแถวฟิกเหมือนกับด้านด้านหน้าเลยนะครับ แถวที่สองเนี่ยก็ตรงเอ่อที่นั่งระหว่างทางเดินนะครับ ก็จะไม่มีที่วางแขนนะครับ แต่ว่าแถวอื่นจะมีหมดเลย ครับ สเปคหมอนะครับ ด้านข้างก็บุมาให้แล้วนะครับ ไม่เลอะนะครับ นี่กระเป๋าจิงโจ้นี่โหสภาพดีมากครับ บางคันผมเจอนะครับย้วยเลยนะครับ แต่คันนี้สภาพดีมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะไมล์เขาน้อยนะครับ การเดินทางเขาน้อยกว่าคันอื่นนะครับ สำหรับเกียร์นะครับ ด้านหน้าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะครับ เอ้ยเกียร์ขออภัยครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ แอร์ปรับแมนนวลนะครับ เครื่องเสียงเดิมๆนะครับ แต่คันนี้นะครับ เหลือติดกล้องหน้ากล้องหลังให้ลูกค้าก็พร้อมใช้พร้อมส่งแล้วนะครับ ไมล์แท้ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ คันนี้ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ แล้วก็เบรก เอ บี เอส นะครับ มีให้ลูกค้าแล้ว ชมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน ครับ สภาพ ต้องบอกเลยว่ารถไม่ช้ำนะครับ คันนี้สภาพเดิมดีมากนะครับ มีม่านนะครับ ม่านแบบนี้นะครับ ให้ทุกกระจกเลย สนใจนะครับ ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ แอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ให้ดูด้านบนนะครับ นี่สภาพสวยเดิมมากๆนะครับ คันนี้ ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ถ้าเป็นอาชีพรับราชการนะครับ พนักงานบริษัท หรือเจ้าของกิจการที่เครดิตดีนะครับ ผมพาไปดอกเบี้ยถูกที่สุดนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สูงสุด หกสิบ งวดเลยนะครับ แล้วก็พี่ๆถ้าซื้อตอนเนี้ยเป็นสามอาชีพที่ผม กล่าวมาข้างต้นนะครับ พี่ๆสามารถ รับโปรนะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วันได้ คืออะไรนะครับ ก็คือพี่ซื้อวันเนี้ยครับ พี่ไปจ่ายอีกทีนู่นเลยครับ ประมาณปลายมกรานะครับ ได้เลยนะครับ ผมพาดันพาจัดให้ทุกเคสนะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับสาวกเกียร์แมนนวลไมล์น้อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.